จากกรณีที่มีข่าวลือเรื่องเกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระประชวรนั้น คนที่เริ่มจุดประเด็นแรกๆนะคะที่เห็นในโซเชียลเนี่ยหนีไม่พ้นเจ้าเดิมค่ะคุณผู้ชม คือ Facebook Account ของนายสมศักดิ์เจียมธีรสกุลค่ะผู้ที่ถูกออกหมายจับตามความผิดมาตรา 112 ของประมวลกฎหมายอาญาซึ่งลี้ภัยอยู่ที่ฝรั่งเศสนั่นเอง แต่ทีนี้จะเป็นสมศักดิ์ตัวจริงสมศักดิ์ตัวปลอมอะไรยังไงเนี่ยเราเว้นเอาไว้ก่อนนะคะ ข้อความที่เขาโพสต์ค่ะโพสต์บอกว่ามีข่าวลือว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระประชวรและประทับอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชนะคะ ซึ่งจากข่าวที่เกิดขึ้นนี้เองก็ทำให้พระสงฆ์นิกรมีความเป็นห่วงในพระพลานามัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นอย่างมากค่ะแต่ก็ยังมีบางกลุ่มบางพวกที่เอาข่าวลือมาปั่นแล้วก็แสดงท่าทีที่น่ารังเกียจมากๆอย่างที่เห็นกันในข่าวค่ะว่าก็มีสสนะคะรวมถึงนักวิชาการหลายๆคนพยายามกระโดดงับเพื่อที่จะโหนข่าวปลอมอันนี้นะคะแบบที่ว่าไม่หวั่นเกรงกลัวในกฎหมายแต่อย่างใดเลยแถมเปิดหน้าชัดเจนค่ะว่าตัวเองเนี่ยมีแนวคิดยังไงต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ยกตัวอย่างค่ะทางด้านของนางอมรัตน์โชคปมิตรกุลนะคะสสพรรคก้าวไกลค่ะที่ได้โพสต์ข้อความในสื่อโซเชียลทุกช่อง บอกว่า มีที่ไหนขนาดคิดว่าเป็นข่าวลือก็ยังดีใจกู๊ดไนท์ เนี่ยน่ารังเกียจมากนะคะท่านผู้ชมทางด้านเพจดังนะที่เกาะติดเรื่องราวเกี่ยวกับพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์นะก็คือเพจ Royal World Thailand ค่ะเขาก็ได้รับการติดต่อจากข้าราชการจากหน่วยราชการในพระองค์ต่อเรื่องของกระแสข่าวดังกล่าวนี้ซึ่งยืนยันว่าทุกอย่างยังปกติตอกย้ำมาด้วยเพจของวาสนานานุ่วมค่ะนักข่าวสายทหารชื่อดังที่มักจะมีข่าววงในมาเล่าสู่กันฟังเสมอๆนะคะเขาก็ได้โพสต์สยบข่าวลือค่ะโดยยืนยันว่าแหล่งข่าวเนี่ยค่ะรายงานจากสายราชสำนักว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังคงประทับในพระราชวังดุสิตค่ะและทรงสดับรับฟังติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิดเพื่อพระราชทานความช่วยเหลือแก่ส่วนราชการและประชาชนทั้งเครื่องมือแพทย์และถุงยังชีพพระราชทานแก่พสกนิกรที่ได้รับความเดือดร้อนจากโควิด รวมทั้งทรงติดตามงานของจิตอาสาพระราชทาน 904 ที่ไปช่วยเหลือส่วนราชการต่างๆในการช่วยแก้ปัญหาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิดและทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงดี ยังทรงกีฬาและออกกำลังพระวรกายทุกวันในตอนค่ำเช่นเดียวกับสมเด็จพระบรมราชินีค่ะที่หลังจากทรงงานแล้วก็จะทรงออกกำลังกายด้วยการทรงกีฬาต่างๆทุกวันเช่นกีฬาบาสเกตบอลวอลเลย์บอลนะคะ กระแสข่าวที่ออกมาทางราชสำนักเนี่ยเชื่อว่าประชาชนส่วนใหญ่ก็ทราบดีว่าเป็นแค่ข่าวลือก็เลยไม่ได้มีการออกแถลงการชี้แจงใดๆค่ะ ทั้งนี้ในหลวงรัชกาลที่10ค่ะ ท่านได้เคยตรัสเกี่ยวกับเรื่องของข่าวลือไว้ซึ่งมีประโยชน์มากๆเลยแล้วก็น่าสนใจมากด้วยเรื่องนี้นะคะทางผู้ใช้ Facebook นะคะฝนนงรัตน์อิสโรค่ะเป็น account นี้นะคะซึ่งเขาได้เขียนข้อความที่ช่วงนั้นมีการแชร์ส่งต่อกันอย่างมากมายเลยในโลกโซเชียลออนไลน์นะคะซึ่งก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่12ธันวาคมค่ะเมื่อในหลวงและพระราชินีทรงเป็นองค์ประธานในกิจกรรมอบรมผู้นำเยาวชนจิตอาสาที่ทม.11 เขตบางเขนทรงมีพระราชกระแสสอนเยาวชนและทรงมีพระราชปฏิสันถานกับเยาวชนจิตอาสาอย่างใกล้ชิดและเป็นกันเองด้วยความเรียบง่ายแต่ทว่าอบอุ่นยิ่งนัก เด็กๆบอกเล่าความรู้สึกมากมายที่ได้เข้าค่ายเยาวชนเป็นเวลา3วัน2คืนค่ะ ซึ่งคืนที่เขาเล่าเรื่องนี้นะคะเป็นคืนที่2ก่อนที่จะแยกย้ายกันกับภูมิลำเนาในวันรุ่งขึ้นนะคะ เขาเล่าไว้อย่างนี้ค่ะบอกว่าครั้งนี้น้องๆบางคนเป็นนักเรียนทุนจากโครงการกองทุนการศึกษาฐานะยากจนแทบจะไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือแต่ก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากในหลวงค่ะ น้องคนหนึ่งเป็นชาวม้งบอกกับในหลวงแบบกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ว่า หนูได้ยินคนพูดว่าเมื่อร.9สวรรคตม้งจะไม่มีที่อยู่ร.10จะให้ม้ง ออกไปจากประเทศให้หมดหนูกลัวมาก กลัวว่าจะไม่มีแผ่นดินอยู่ กลัวว่าจะไม่มีที่ไป ไม่ได้เรียนหนังสือ แต่หลายปีผ่านไปร.10ก็ไม่เคยไล่พวกเราทุกคนสบายดีแล้วในหลวง ก็ยังให้หนูเรียนหนังสือด้วย ในหลวงตรัสตอบน้องคนนั้นตามที่ฉันคือคนที่เล่าเรื่องนะคะพอจะจำความได้อันนี้เขาเล่าจากความทรงจำเขานะคะ ในหลวงตรัสตอบว่า ในแผ่นดินนี้ไม่ว่าจะเชื้อชาติใดเราทุกคนคือคนไทยประเทศเราไม่เหมือนชาติอื่นใดในโลกเรารักกันเราช่วยเหลือเอื้อเฟื้อแบ่งปันกันและในหลวงจะไม่มีวันทิ้งคนไทยพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์จะทำทุกอย่างเพื่อคนไทยขออย่าได้กังวล น้องอีกคนก็ถามในหลวงค่ะว่าได้มาทราบถึงงานที่ในหลวงทำแต่กลับมีข่าวไม่ดีข่าวโกหกเรื่องในหลวงมากมายแล้วพระองค์ทรงท้อบ้างหรือไม่ ในหลวงทรงแย้มพระสวนตรัสตอบด้วยพระสุรเสียงเรียบรื่นแต่หนักแน่น ความตามที่เจ้าของโพสต์นี้เขาพอจะจำได้นะคะเขาเล่าว่า ในหลวงตรัสว่าเป็นเรื่องธรรมดา ของทุกคนที่จะเหนื่อยหรือท้อหรือเสียใจ แต่เราต้องไม่ปล่อยให้ความรู้สึกด้านลบเหล่านี้ฉุดรั้งให้เราหยุดทำงาน หยุดทำหน้าที่หรือหยุดทำสิ่งดีๆเพื่อชาติบ้านเมือง ทางรายการเราค่ะยกมาเล่าแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะเพื่อแสดงให้เห็นถึงบรรยากาศที่น่าตื้นตันที่ ผู้เขียนเนี่ยเขาเล่าเรื่องนี้จากความทรงจำถ่ายทอดผ่าน Facebook ของเขานะคะเขาทิ้งท้ายเอาไว้บอกว่าคืนนั้นเนี่ยน้องๆทุกคนรู้แต่เพียงว่าจะมีประธานนะคะที่เขาเรียกว่าองค์ประธานเนี่ยมาในกิจกรรมรอบกองไฟในคืนสุดท้ายโดยที่ไม่รู้มาก่อนเลยว่าองค์ประธานค่ะที่พี่ๆเขาพูดถึงนั้นคือใครนะคะซึ่งก็มาเฉลยกันในตอนท้ายนะคะก็ว่าคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10นี่เองค่ะ ทางรายการค่ะก็เลยขอตัดเอาบางช่วงบางตอนนะคะยกเอามาในเรื่องเกี่ยวกับพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะที่มีเกี่ยวกับข่าวลือเอาไว้ดังนี้ค่ะ
พุทธเจ้านางสาววิดารัตน์แซ่ลี มาจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 57 จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ วันนี้หนูก็ดีใจมากค่ะที่ได้มาเข้าร่วมโครงการอบรมจิตอาสานี้ค่ะ แล้วก็หนูก็เป็นแค่ชาวเขากลุ่มเล็กๆที่ได้รับโอกาสจากพระองค์ค่ะ แต่ก่อนค่ะ เขาจะชอบพูดว่าถ้าในหลวงรัชกาลที่ 9 สวรรคตแล้ว รัชกาลที่ 10 จะไม่ชอบคนม้ง แล้วก็จะประหารชีวิตคนม้ง ไล่ชีวิต ไล่พวกหนูออกจากประเทศ หนูกลัวมากเลยค่ะ หนูกลัวว่า จะไม่มีประเทศอยู่ จะไม่มีที่เรียนหนังสือ แต่ เวลาผ่านไป พวกหนูก็ยังอยู่ดีมีสุข แล้วก็ยังมีแผ่นดินให้อยู่ค่ะ แล้วก็ หนูก็ขอสัญญาค่ะว่าหนูจะเป็นเด็กดี หนูจะตั้งใจเรียน หนูจะนำความรู้ที่ หนูได้รับ แล้วก็โอกาสดีๆ ที่หนูได้รับไป ส่งต่อให้กับรุ่นน้องที่หมู่บ้าน
บ้านเราเนี่ยส่วนหนึ่งความเป็นคนไทยคือ จะเป็นเชื้อชาติใดจะอยู่ตรงไหนเราก็มีความเป็นคนไทยเป็นส่วนหนึ่งครอบครัวไม่เหมือนบ้าน เมืองอื่นๆที่เขา ไปคิดว่าใครเป็น ชาตินู้นชาตินี้เป็นชนกลุ่มนี้กลุ่มนั้นไม่มีหนูไม่ต้องกลัว ไม่มีใคร คิดว่าหนูเป็นอื่นแล้วก็หนูก็ไม่ได้เป็นอื่นด้วยหนูเป็นคนไทย เป็นส่วนหนึ่งเป็นกำลังของชาติบ้านเมือง แล้วก็ การที่จะ ไปพัฒนา บ้านของเรา ถิ่นของเราให้ดีก็ต้องนำความรู้ นำความเข้าใจไปใช้ให้เป็นประโยชน์จริงไหมล่ะก็ขอให้สบายใจได้ ข่าวดี มีได้ข่าวไม่ดีก็มีได้ แล้วก็ พวกเราต้องไปแยกแยะกันเองว่าอะไรมันข่าวดีหรือข่าวไม่ดี ให้เราก็ไม่ได้ เคยโฆษณาตัวเองว่ามันดีหรือไม่ดีก็อยู่ที่พวกเราจะตัดสินเอาเอง แต่สิ่งที่ขอก็คือ ขอให้ เรา สร้างตัวเองให้ดีเป็นใช้ได้ ก็ได้รับข่าวดีก็ต้องถามว่า อะไรมันดี ข่าวลบที่มันไม่ดีก็ต้องดูว่ามันจริงหรือไม่ ก็เป็นของธรรมดาตั้งเป็นสมเด็จพระบรมมาก็มีข่าวไม่ดี แม้แต่ เป็นใคร ก็ต้องเขาก็ต้องพูดดีบ้างไม่ดีบ้างเป็นของธรรมดาซึ่งเราไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองในเรื่องใดๆทั้งนั้นก็ คนที่อยู่ ก็เป็นคนตัดสิน เอาเองพิสูจน์เอาเองว่าเราดีไม่ดีแต่เราไม่เป็นไรก็